โอเค วันนี้เรามาดูงานแก้ไขพังผืดนะฮะระดับยากอีกเคสหนึ่งนะ อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ใช้ตัวแผ่นวัสดุ เอ ดี เอ็ม นะเพื่อลดการกระตุ้นของร่างกาย เพื่อไม่ให้ตอบสนองกับซิลิโคนไปแล้วนะครับรายหนึ่ง สัปดาห์นี้เรามีอีกรายหนึ่งนะ ประวัติคนไข้เนี่ยอายุยังน้อยแล้วก็ผ่าตัดหน้าอกมาแล้วสามรอบนะครับเมืองไทยสองรอบที่เกาหลีหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยหน้าอกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ภาษาแพทย์เราก็เรียกว่าหน้าอกเหมือนลูกบอลนะครับ ball like นะฮะ appearance ก็คือว่า มีความแข็งตึงนะครับกดไม่เข้าเลยเป็นพังผืดระดับสามนะครับซึ่งค่อนข้างรุนแรงนะครับต้องแก้ไขแน่นอน อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแผ่นเนี้ย บางคนจะเรียกว่าหนังเทียมนะแต่จริงๆมันไม่ใช่หนังเทียมนะครับมันเป็นผิวหนังของมนุษย์แหละผู้บริจาคเสร็จแล้วเขาก็เอาชิ้นเนี้ยไปเข้าแลบนะเพื่อเอาเซลล์ของมนุษย์ออกทำให้เหลือแต่โครงสร้างชั้นผิวหนังแท้ของเราครับ อันนี้เป็นสปีชีส์เดียวกันกับของเราถือว่าเป็นตัวที่ high-end ที่สุดแล้วผมให้เดาราคาแล้วกันอันนี้เวลาเขาทำจมูกนะครับที่เขาบอกใส่หนังเทียมปลายจมูกอะชิ้นเล็กๆอันเนี้ย สามพันบาทเล็กๆอะแค่ปลายนิ้วก้อยสามพันเนี่ยใหญ่เท่านี้ ชิ้นหนึ่งแปดหมื่น ชิ้นจะแปดหมื่นเพราะฉะนั้นวันนี้เราใส่สองชิ้นนะแสนหกละแค่ค่าวัสดุนะครับวิธีใช้นะครับก็ต้องแกะจากห่อฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็แช่น้ำอุ่นก่อนนะ นะครับจะเห็นว่าเขาเจาะรูเห็นไหมเพื่อให้ มันมีการซึมผ่านของตัวน้ำเหลืองและเลือดได้นะครับแล้วก็จะมีการยึดเกาะกันที่ดีขึ้นนะ นะครับ โอเค อ่าอันนี้ import ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่มีในเมืองไทยนะก็ต้อง import ยังผลิตไม่ได้ในเมืองไทยนะครับแผ่นนี้ก็จะคลุมซิลิโคนนะครับสักประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ลดปฏิกิริยาต่อต้านกับวัสดุซิลิโคนนะครับซึ่งก็เชื่อว่าเป็นต้นเหตุหนึ่งของพังผืด เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่แก้ไขพังผืดสองข้างนะครับซึ่งเป็นซ้ำซ้อนมาแล้วก็เราเลาะพังผืดนะครับแล้วให้ดีเลยแล้วเราก็ใช้วัสดุที่เรียกว่า เอ ดี เอ็ม นะ Acellular Dermal Matrix นะครับในการลดการอักเสบลดการตอบสนองของตัวร่างกายกับวัสดุซิลิโคนตัวใหม่วันนี้เราใช้ Motiva Ergonomix สอง จอยนะครับสองอย่างเลยลดการอักเสบทั้งใช้วัสดุด้วยแล้วก็ตัวจอยเองก็มีการต่อต้านที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อหวังว่าเคสเนี่ยจะได้จบสิ้นเรื่องของปัญหาเป็นซ้ำซ้อนสักทีนะเรื่องพังผืดครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะหลังจากทำจะเห็นว่าเห็นไหมหน้าอกมีการขยายตัวค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีความนุ่มชัดเจนนะครับ ฐานอกมีความแข็งแรง นะจริงๆแล้ววัสดุ เอ ดี เอ็ม เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของการแก้พังผืดนะครับหลักๆแล้วทางการแพทย์มีประโยชน์สามอย่างหนึ่งคือแก้ไขพังผืดซ้ำซ้อนอย่างที่สองคือแก้ไขเรื่องของฐานอกหย่อนเพราะว่าสามารถมาทำให้มันแข็งแรงขึ้นได้นะครับวัสดุชนิดนี้ทำให้ฐานอกแข็งแรงขึ้นได้ แก้ปัญหาฐานอกหย่อนที่เรียกว่า bottoming out นะครับอันที่สามก็คือเรื่องของการซ่อมเรื่องของนมแฝดนะที่เรียกว่า symmastia ครับนี่เป็นสามหลักๆประโยชน์ของ เอ ดี เอ็ม นะโอเคเรียบร้อยเยี่ยม เดี๋ยวขอนั่งหน่อยครับอ่าได้เลยค่ะเนี่ยถ้านั่งเห็นไหม หน้าอกมีการเคลื่อนไหวได้ดีมากเลยทันทีเลยนะครับ นะแล้วก็มีความนุ่มชัดเจนนะ นุ่มชัดเจน โอเค เยี่ยม perfect ตามนี้เลย